มึงรู้เปล่า นี่รถอะไร ถ้าเกิดรถกูเป็นรอยขึ้นมา มึงจะรับผิดชอบไหวไหม รีบเอามอไซค์เก่าๆของมึง ออกไป
วันนี้ก็เหนื่อยมาทั้งวันแล้ว อยากกินอะไรก็สั่งเลยนะ
แต่ว่างานเราก็ยังหาไม่ได้นะพี่ เงินก็ไม่มี
ร้านนี้อาหารก็อร่อย ราคาก็ไม่แพงด้วย
โอ้ร้อนนี่โคตรร้อนเลยว่ะพี่ อ้าว เฮ้ย นี่มอไซค์ใครวะ ทำไมมาจอดขวางรถพี่กูวะ เฮ้ย มอไซค์ใครวะ เฮ้ย
ของผมเองครับ
โคตรเหม็นเลยว่ะ นี่มึงมาจากดอยไหนวะ
ขอโทษครับ ผมไม่รู้เรื่องครับ
ขอโทษ แค่นี้ก็จบแล้วเหรอ มึงรู้เปล่า นี่รถอะไร ถ้าเกิดรถกูเป็นรอยขึ้นมา มึงจะรับผิดชอบไหวไหม รีบเอามอไซค์เก่าๆของมึงออกไป นี่ถีบแม่งไง เดี๋ยว กราบรถกูก่อน
เอก พอเถอะนะ
ไม่ได้ดิพี่ต้องสั่งสอนมันหน่อย
พี่บอกให้พอไง น้องน้องออกไปก่อน ไอ้เอก คนที่ต้องสั่งสอนคือมึงต่างหาก มึงลืมแล้วเหรอว่าครั้งหนึ่งเราก็เคยเป็นแบบเขา
เหนื่อยมากเลยพี่ จากบ้านมาตั้งไกล งานก็หาไม่ได้ นี่ก็เข้ามื้อแรก
เอาหน้า งั้นมื้อนี้มึงก็กินเยอะๆแล้วกัน
หิวมากเลยพี่
โอเค
อิ่มแล้วพี่
โอเคงั้นพี่เรียกเขามาเก็บตังค์แล้วนะ เจ๊ครับ เก็บเงินครับ เท่าไหร่ครับเจ๊
200จ้า
ครับ คือว่า เงินเราไม่พอครับ เราเปลี่ยนเป็นล้างจานแทนได้ไหมครับ
ได้ไปหลังร้านเลยนะล้างให้สะอาดสะอาดล่ะ
ครับขอบคุณมากครับเจ๊
จ้า
ไม่เป็นไรนะ อดทนหน่อยเดี๋ยวทุกอย่างอ่ะมันก็ดีขึ้นเอง พี่จะบอกอะไรมึงนะ เป็นคน ต้องอย่าลืมกำพืชของตัวเอง มึงจงจำความรู้สึกแรกที่มึงประสบความสำเร็จเอาไว้ แล้วอย่าลืมความรู้สึก ตอนที่มึงลำบาก พี่เห็นว่ามึงผ่านอะไรมากับพี่เยอะนะ ถ้าเกิดว่ามีเหตุการณ์แบบนี้อีกแล้วก็ มึงคงรู้ดีนะ
ผมขอโทษครับพี่
ไม่เป็นไร ถ้าเกิดว่ามึงคิดได้อะก็ดีแล้ว พี่รู้ว่ามึงเป็นคนยังไงอย่าคิดมาก ไปหาของกินกันดีกว่าไป
พี่มันก็ผ่านมาหลายวันแล้ว งานพี่ก็ยังหาไม่ได้ ไหนเมื่อกี้ยังจะโดนเขาด่าอีก เราว่าเรากลับกันเถอะไม่กินแล้ว ฉันสงสารพี่อ่ะ
ไม่เป็นไรนะ งานพรุ่งนี้ก็หาใหม่ก็ได้นี่ งานช่วงนี้มันหายากหน่อย น้องก็รู้นี่ ไม่ต้องเครียดนะ
นี่น้อง ขอโทษนะ พอดีเมื่อกี้พี่ได้ยินว่าน้องกำลังหางานอยู่ใช่ไหม
ใช่ครับ
ตอนนี้บริษัทพี่ว่างงานอยู่หลายตำแหน่งเลย นี่นำบัตรพี่ ถ้าเกิดว่าน้องสนใจอ่ะ ก็ติดต่อพี่มาได้นะ แล้วเหตุการณ์เมื่อกี้ พี่ก็ขอโทษแทนน้องพี่ด้วยนะ เอก ขอโทษเขาสิ
ขอโทษครับ ไม่เป็นไรครับ ขอบคุณมากครับ
อย่าคิดมากนะถ้าเกิดว่าสนใจติดต่อมานะ ไป
ได้งานแล้ว
ดีใจด้วยนะพี่
เจ๊เหมือนเดิมสองที่
จ้าไปนั่งก่อนเลยนะ